ก็ตัวต่อไปนะฮะก็จะมาพูดถึงตัว library ที่เป็นตัว portioner นะครับ แล้วก็ deportioner นะครับ ตัว portioner นะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่จะ เอาของเหลวที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ มาเป็นตัว เป็นของแข็งนะฮะหรือเป็น object นะครับ ก็ ในที่นี้นี่เราต้องกำหนด ตัว Object ที่จะเมื่อผลิตเสร็จแล้วนะว่าจะเป็นในรูปแบบไหน เช่น ในที่นี้เมื่อผลิตเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นในรูปของ เป็นชิ้นงานนะครับ เป็นชิ้นงาน ก็ได้สร้างชิ้นงานไว้ ที่ตัวของ ก็คือหมายความว่าเวลาเรา ผลิตชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ ผลิตหมายถึงว่า ของเหลวที่ออกมาปุ๊บแล้วมาผ่านเครื่องตัว portioner นี่นะครับ ก็ เราก็จะสร้างเป็นชิ้นงานที่เป็นอาจจะเป็น ช็อกเป็นชิลลี่ช็อกโกแลตนะครับ เมื่อทำการ ทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เราจะใส่เรื่องของตัว จำนวนนะจำนวน ในหนึ่งชิ้นเนี่ยจะใช้ทั้งหมดกี่ลิตรนะครับ เช่นเราผลิตมา 10 ลิตรปุ๊บเรามาจะมาแบ่งเป็นชิ้นๆเนี่ยจะใช้ input ที่เข้ามาในกี่ลิตรนะครับ คำว่า fluid from predecessor ก็คือทางเข้า ที่เข้ามาที่เครื่องเนี่ยจะมีหลายเส้นใช่ไหมก็คืออาจจะต้องกำหนดเรื่องกำหนดเส้นเข้าไปนะครับ ในตัวของ ตัวของ portioner ก็สามารถที่จะ ดูในเรื่องของ ปริมาณการไหลณปัจจุบันนะครับ แล้วก็อัตราการไหล นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้และสามารถที่จะกำหนดค่าต่างๆ ได้คล้ายๆกับ MolMix นะครับ ส่วน Object อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัว Library เนาะ ก็จะมีตัว deportioner นะซึ่งก็เซตคล้ายๆกันแต่อันนี้เซตกลับไปในเรื่องของ ถ้าเรามี ผสมมาเป็นของแข็งนะเราจะทำออกมาเป็นน้ำเนี่ยนะครับออกมาเป็นของเหลวเนี่ยจะต้อง กำหนดค่าอะไรบ้างนะซึ่งก็กำหนดคล้ายๆกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวส่วนของ โอ้สำคัญเหมือนกันนะในส่วนของการทำเรื่องของ simulation ก็คือตัว connection นะครับ connector ต่างๆ ที่เอาไว้ต่อ นะเช่นเราจะเอาตัวซอสต่อกับตัว ท่อนะฮะเราก็ต้อง เหมือนกับ ต่อเส้นเข้าไปนั่นเองนะครับต่อเส้นเข้าไป นะครับถ้าไม่ต่อ ก็ของเหลวจากตัวจ่ายก็ไม่สามารถไหลเข้าไปในท่อได้นะครับ คลิปนี้นะฮะในส่วนของคลิปที่ 4 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ